ครับ สวัสดีครับ พบกับไทยและเฟนวันนี้ก็ได้มาอัปเดตแม่สีนวลตอนเช้าครับผม เนี่ยผูกเอาให้ทานหญ้าที่ป่าตอนเช้าวันนี้ก็ ลุงจิตก็ได้มาเอาช้างแม่สีนวลจะขึ้นไปข้างบนให้กินสับปะรดครับผม เมื่อคืนนี้ว่าฝนจะตกไม่ตกก็เลยเอาผูกไว้ต้นไม้แถวแถวเนี่ยแถวป่าเนี่ยครับ ดูแถวป่า ผูกชายคลองครับจะทานหญ้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ก็หญ้าก็เราก็ผูกไว้ก่อนครับ ผมพ่อควานครับผูกไว้ก่อน นี่มาดูนะครับ ไม่เดินนะครับ จะยืนนิ่งเลยวันนี้ครับ คือจะเหนื่อยวะหิวสับปะรดแล้ว ครับเช้านี้ก็ผมก็จะได้เอาขึ้นไปข้างบนครับ ผมเอาไปอาบน้ำครับตอนนี้ไม่ได้ข้างบนไปอาบน้ำครับครับ อาบน้ำครับผม เย็นนี้ก็จะได้ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสั่งอาหารก็จะได้ถ่ายให้ช้างได้ทานครับผม ก็จะถ่ายคลิปให้ดูเนาะเหมือนว่าอะไรช้างตกงานที่พัทยาแม่สีนวลนะครับ วันนี้ก็ให้อัปเดตแต่แม่สีนวลเชือกเดียวครับ ผม วันนี้ก็มาตอนเช้า ดูช้างพระอาทิตย์เลยครับกำลังขึ้นสวยงามครับผมนู่นพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามจังเลย ครับก็ได้มาหันมาดูแม่สีนวลต่อนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม